โตเกียวปีสองปังมากพี่น้องค่ะนอกจากเหนืองานจ้างแล้วเนาะมาเปิดวิกเองก็คืออุดรไหม เออนะหนึ่งงาน ปัง ยอดขายทะลุ หกพัน นะคะมาถึงโคราชเมื่อคืนนี้ก็เช่นกันพร้อมกลุ่มปิดเนาะสุดยอดและหนึ่งสิ่งสำคัญไม่ว่าลงจุดไหนมีงานจ้างต่อจังหวัดเลยจ้างต่อของปีหน้าเมื่อวานโคราชนะคะจ้างต่อวันที่ยี่สิบห้ามกราพี่น้องเบิ่งเอาดิจากผลงานของเขานะคะและเมื่อวานวันที่แปดเออเนาะวัน เมื่อวานนะคะผู้ใหญ่บ้านเพียงแค่โพสต์ว่าวันที่แปดคิวหลุด อืมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็มีคนโทรเข้ามา รัวๆนะคะผู้จัดวันที่แปดพฤศจิกาก็เข้ามาพร้อม นี่ รอต่อคิวคนนี้ได้ไปนะคะเออวันที่ยี่สิบห้ามกรานี้ สามแสนไม่ต่อสักคำมัดจำเลยนี่คือการันตีด้วยผลงานและเขาก็พร้อมที่จะ อ่าสร้างสรรค์เนาะอ่าอย่างที่แม่ๆรักและต้องการพี่น้องเอาใดเอาใด มาด้อยค่าเขาได้นะ เอออันเนี้ยเขาเรียกว่าคนทำงานจริง ผลงานการันตีตัวเองมีแต่คนพร้อมเข้าสนับสนุนนะคะเออสุดยอดจริงๆแล้วยิ่งปิดวิกสองที่โดยปิดวิกเองหลายคนมองว่าเฮ้ปิดวิกเองเนี่ยได้ได้ได้กำไรเต็มๆเนาะ ทำไมไม่ทำเองในกรุงเทพนี่คือคำถามเข้ามานะคะในกรุงเทพน่ะเอ่อผยบก็ตอบชัดเจนเลยว่าอ่าให้ผู้เขาจัดงานเนาะรับต่อเพราะว่าในในวงกว้างข้างในเราก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะคะนี่คือจุดปัจจัยในการตลาดอืมแล้วก็ บรรดาผู้จัดงานเนาะเอาคอนเสิร์ตไปลงก็เตรียมรับคิวกันรัวๆในสายกรุงเทพเราก็เห็นกันอยู่อืมถ้าไม่เก่งจริงบอกว่าอ่าวงกระแสอยู่ได้ไม่นานอ่าไม่ว่าอะไรถ้าเกิดไม่พัฒนานะ ไม่พัฒนาไม่ต่อยอดอืมไม่สร้างความระทึกใจ เออซื้อใจคนดูและผู้ชมมันก็ มีสิทธิ์อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันหมดแหละเพราะว่าณขณะนี้อย่าลืมว่าคอนเสิร์ตวงดนตรีวงหมอลำเนี่ยเขาแข่งขันกันจริงด้วยผลงานเนาะด้วยสไตล์ของแต่ละคนนะคะเอ่อ entertain เนาะเวทีหมอลำใหญ่เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะอยู่ที่ตัว เขานะคะอยู่นานมีความรู้เพิ่มพัฒนาเพิ่มในทุกๆวันจะทำแบบสไตล์เดิมก็ไม่ได้นะคะนี่แหละคือปัจจัยหัวสมองไวหัวสมองเพชรนะดัดแปลงแก้ไขปัญหา ทำไปแก้ไขปัญหาไปผลักดันลูกๆโตเกียวนะพัฒนาตัวเองไป ซื้อใจ เอฟ ซี ได้ทั้งโลกแม้กระทั่งทางโลกออนไลน์และกะหน้าเวที ในประเทศไทยพี่น้องปลื้มนำแท้ๆสุดยอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็เนาะลูกๆพ่อลูกโตเกียวทุกๆคน บ่มีอะไรติ ดีใจนำปลื้มปิตินำสำหรับยายนะ